เข้ามาที่หน้า Canva นะคะ แล้วก็กดบวกตรงนี้นะคะ เลือกกำหนดขนาดเอง โอจะใช้เป็นขนาดนะคะ หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งสามห้าศูนย์ ค่ะ มันก็เด้งมาที่หน้าแม่แบบแบบนี้นะคะ ใช้ keyword นะคะ ค้นหานะคะคำว่า Digital Marketing นะคะ จากนั้นนะคะเราก็เลือก template นะคะ ที่จะมาออกแบบนะคะ โอก็จะยกตัวอย่างเป็นอันนี้นะคะ อ่ามันก็เด้งมาที่หน้าออกแบบแบบนี้ค่ะ แล้วนะคะเราก็จะมาทำการนะคะ เปลี่ยนข้อความนะคะ ด้านบนนะคะ อ่าโอก็จะเปลี่ยนอันแรกก่อนเนาะ อันต่อไปนะคะ ก็เปลี่ยนตัวสีเหลืองเลยค่ะ อ่าพอมันบรรทัดมันเลยมาแบบนี้นะคะ ก็ขยับ ก็ขยับนะคะ ให้มันแบบยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ย่อมันนะคะ แล้วก็ให้ตัวหนังสือนะคะ มันอยู่ประมาณนี้เนาะ ไม่ให้มันเลยขอบเส้นขาวๆตรงนั้นนะคะ มันจะมีเส้นขอบขาวๆกั้นอยู่ค่ะ เวลาเราพิมพ์ข้อความนะคะ ก็อย่าให้ตกขอบด้านขาวๆตรงนี้นะคะ แบบนี้ อ่าแล้วก็มาเพิ่มข้อความตรงนี้นะคะ นี่ อ่าก็พิมพ์ไปเลยนะคะ อ่ะโอก็จะสอน by ครูโอนะคะ ก็คือชื่อของโอเองเนาะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ โอก็จะย่อขยายตัวหนังสือนะคะ อ่ะทีนี้นะคะก็จะมาใช้นะคะ ข้อความด้านล่างนะคะ ก็เลือกมันขึ้นมาด้านบนนะคะ แบบนี้ อ่ะอันนี้ไม่เอาก็ลบทิ้งไปได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะ โอก็จะทำสำเนาตัวหนังสืออันนี้มานะคะ อ่าแล้วก็เปลี่ยนข้อความ ข้อความที่เป็นสีเหลืองด้านล่างนะคะ โอก็จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ก็ทำสำเนาเพิ่มเป็นอันนึง แล้วก็เปลี่ยนสีนะคะ ก็ใช้เป็นสีขาวค่ะ อ่าแบบนี้เนาะ อ่าแล้วรูปนะคะ โอก็จะใช้เป็นรูปของตัวเองค่ะ ก็เดี๋ยวเพิ่มรูปนะคะ อัปโหลดเข้ามานะคะ ก็ขยับวงกลมนิดนึง เสร็จแล้วนะคะก็เปลี่ยน ฟอนต์นะคะ มาเลือกที่ฟอนต์ค่ะ โอก็จะเลือกฟอนต์ที่เป็นประจำเพจของโอเนาะเป็นฟอนต์แบบนี้นะคะ ชื่อว่า Cloud Lucent เนาะ ชื่อว่าฟอนต์ Cloud Lucent นะคะ แบบนี้ ก็เลือกนะคะ ก็เลือกเปลี่ยนนะคะ ด้านล่างนะคะ มันจะขึ้นเปลี่ยนทั้งหมดก็คลิกเปลี่ยนทั้งหมดได้เลยค่ะ เปลี่ยนรูปแบบฟอนต์นะคะ เป็นตัวหนานะคะ ตรงคำว่าสอนแต่งภาพกับที่คนทำคอร์สออนไลน์นะคะ ตรงนี้เนาะก็เปลี่ยนตรงรูปแบบด้านล่างนะคะ ก็เป็นตัวหนาค่ะ ทั้งสองอันเลย อ่าก็เปลี่ยนแบบนี้นะคะ อ่ามาที่รูปแบบคลิกตัวหนาแบบนี้ค่ะ อ่าอันนี้ก็ใช้ตัวหนาเหมือนกัน ก็ขยับนะคะ จัดตำแหน่งข้อความนะคะ ให้มัน มันเขาเรียกว่าอะไรระยะบรรทัดนะคะ แบบไม่ห่างกันเกินไปหรือติดกันเกินไปแบบนี้นะคะ ให้มันแบบพอดีพอดีเนาะจะได้มองง่ายๆค่ะ ก็ขยับตัวอักษรแบบนี้นะคะ แล้วก็ขยายสิ่งที่เราต้องการจะเน้นนะคะ หรือข้อความพาดหัวนะคะ ให้มันใหญ่แบบนี้นะคะ ก็องค์ประกอบถ้ามันบังอยู่ก็ขยับมันออกมาแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ขยับจุดมาไว้ตรงฝั่งนี้นะคะ โอเค ก็ทีนี้นะคะ เราก็จะมาเพิ่มนะคะ องค์ประกอบนะคะ อ่าที่เป็นไอคอน Facebook นะคะ แล้วก็ไอคอนนะคะที่เป็นของ YouTube นะคะ โอก็จะเพิ่มตรงนี้เข้าไปนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อหรือว่าช่องทางการติดตามนะคะ นี่ก็ search คำว่า YouTube แบบนี้ค่ะ แล้วก็คลิกเลือกเลยค่ะแบบนี้ อ่ะโอเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นอีกอันนึงอ่าเป็นอันนี้ละกันค่ะ จะได้แบบดูกลมๆเหมือนกัน โอเค ก็จัดองค์ประกอบนะคะ ให้มันแบบว่าอ่ามันอยู่แบบเข้ามาข้างในนิดนึงนะคะ ให้มันแมทแมทกัน อ่าก็ขยายขยายอ่าให้มันแบบใหญ่นิดนึงก็ได้ค่ะ อ่าก็จัดองค์ประกอบให้มันดูแบบเข้ากันนะคะ แบบนี้ให้บรรทัดนะคะ ด้านหน้ามันตรงกันเนาะ จัดข้อความนะคะ ให้ระยะบรรทัดนะคะ มัน มันไม่ห่างกันเกินไปนะคะ ให้มันดูสวยงามเนาะถ้าเกิดมันมองไม่เห็นนะคะ เราก็เพิ่มรูปแบบนะคะ ให้มีความหนานะคะ ให้ดูมีมิตินะคะเนี่ยอ่าแล้วก็คลิกจัดรูปแบบข้อความให้มันดูน่าอ่านนะคะ มาที่สไตล์นะคะ เลือกเงาค่ะ อ่าเป็นการเน้นข้อความตรงนี้นะคะ แล้วก็โอก็จะเพิ่มรูปนะคะ นี่เอามา แปะไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใช้ Canva Pro นะคะ ก็สามารถลบพื้นหลังได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ Canva Pro นะคะ ก็เข้าไป search นะคะ remove บี จี นะคะ คลิปก่อนหน้านี้โอก็มีสอนวิธีการตัดภาพแบบนี้นะคะ โดยที่ไม่ได้ใช้ Canva Pro ก็สามารถตัดภาพแบบนี้ได้นะคะ อ่า ทีนี้นะคะ โอก็จะใส่โลโก้เข้าไปนะคะ ตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นวิธีที่ออกแบบอย่างรวดเร็วนะคะ ไม่ถึง เจ็ด นาทีนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ลองไปทำดูกันนะคะ